พี่แจม <laughs> หันกลับเพื่อเดี๋ยวเคย
ไปลง ไป
เอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาโอ้โหร้องไห้ ช่วยลุกช่วยลุก แหม ดาราตีบทแตก
อ่า
เราเนี่ยมันเสพ เฮ้ทำเป็นล้ม แล้วก็ร้องไห้